โอเคครับ หลังจากที่พวกเราได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องพันธะเคมีไปแล้วนะครับ รวมถึงแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลด้วยนะฮะว่าโมเลกุลของสารชนิดต่างๆเนี่ยมันเกิดจากอะตอม แล้วอะตอมแต่ละอะตอมเนี่ยเข้ามาอยู่รวมกันเป็นโมเลกุลของสารชนิดหนึ่งๆได้อย่างไรนะครับ ทีนี้เนี่ยในระดับต่อมา โมเลกุลของสารแต่ละชนิดนะครับ ก็จะสามารถมาทำปฏิกิริยาเคมีกันได้นะครับ ทีนี้เนี่ยโมเลกุลของสารเข้ามาทำปฏิกิริยาเคมีหมายถึงอะไรนะครับ สำหรับปฏิกิริยาเคมี หรือว่าภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า chemical reaction นะฮะ ความหมายของปฏิกิริยาเคมีนะครับจะหมายถึงกระบวนการนะครับในการ making นะครับ making คือสร้างนะครับหรือ breaking ก็ได้นะครับหรือทำลาย นะครับสร้างหรือทำลายอะไรนะครับสร้างหรือทำลาย chemical bonds นะครับนั่นก็คือพันธะเคมีนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเราเรียบเรียงให้มันเป็นประโยคนะครับปฏิกิริยาเคมีก็จะหมายถึง กระบวนการ ในการสร้าง นะครับหรือทำลาย พันธะเคมี นะครับ ในโมเลกุลของสาร นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นความหมายของ ปฏิกิริยาเคมีนะครับหรือว่า chemical reaction นะครับโดยนอกจากการสร้างและทำลายเนี่ยครับการสร้างเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามีสาร1โมเลกุลแล้วอยู่ดีๆ สร้างอะไรขึ้นมาใหม่เองหรือว่าทำลายตัวเองออกไปนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยปฏิกิริยาเคมีนะครับจะ มี ตัวของสารนะครับที่เข้ามาร่วมทำปฏิกิริยาเคมีกันเนี่ยอย่างน้อย2ชนิดนะครับ2ชนิด2ตัว2โมเลกุล นะครับเข้ามาทำปฏิกิริยาเคมีกันเมื่อ2ตัวนั้นเข้ามาทำปฏิกิริยาเคมีกันก็จะเกิดกระบวนการสร้างและทำลายพันธะนะครับการสร้างและทำลายพันธะในที่นี้คืออาจจะมีการทำลายพันธะเดิมและสร้างพันธะใหม่เข้าไป นะครับยกตัวอย่างเช่นอันนี้เนี่ยก็จะเป็นปฏิกิริยาเคมีที่เกิดระหว่างแก๊สไฮโดรเจนแล้วก็แก๊สออกซิเจนนะครับโดยแก๊สไฮโดรเจนเนี่ยครับเดิมทีเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะโมเลกุลเป็นแบบนี้นะฮะ ออกซิเจนนะครับแก๊สออกซิเจนก็จะมีลักษณะโมเลกุลเป็นแบบนี้เมื่อมันมาทำปฏิกิริยาเคมีกันนะครับผลสุดท้ายแล้วจะได้สารใหม่ขึ้นมา1ตัวนะครับก็คือ H2O นะครับนั่นก็คือน้ำ แต่สังเกตว่าลักษณะการจัดเรียงพันธะเนี่ยจะมีความแตกต่างกันออกไป ไฮโดรเจนกับไฮโดรเจนนะครับเม็ดสีขาวกับเม็ดสีขาวตัวเนี้ยไม่ได้ติดกันอยู่เหมือนเดิมด้วยพันธะเคมีที่เขาเคยมีอยู่นะฮะแต่สังเกตว่าไฮโดรเจนเนี่ยมันจะสร้างพันธะเคมีใหม่โดยการต่อกับออกซิเจนไฮโดรเจนอีกตัวหนึ่งก็สร้างพันธะเคมีใหม่ต่อกับออกซิเจนด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นการเกิดปฏิกิริยาเคมีในกรณีนี้นะฮะเราจะเห็นว่ามันมีการทำลายพันธะเดิม นะครับพอทำลายพันธะเดิมแล้วก็จะเกิดอะตอมของไฮโดรเจนที่เป็นอิสระนะครับเข้ามาทำปฏิกิริยาเคมีกับตัวอะตอมของออกซิเจนนะครับแล้วก็ทำให้เกิดเป็นสารชนิดใหม่นั่นก็คือน้ำได้นั่นเองดังนั้นในปฏิกิริยาเคมีนะครับในกระบวนการ1-1เนี่ย จะพบทั้งการสร้างและการทำลายนะฮะการสร้างและการทำลายเนี่ยทำให้เกิดการจัดเรียงลักษณะของอะตอมในรูปแบบใหม่ นะครับทำให้เกิดสารชนิดใหม่ขึ้น อย่างไรก็ดีเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีการสร้างหรือทำลายพันธะเคมีแล้วทำให้อะตอมของสารขอโทษอะตอมของธาตุแต่ละชนิดเนี่ยมันมีการจัดเรียงกันในรูปแบบใหม่นะฮะแต่ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรหายไปมันไม่ได้มีอะไรเพิ่มเข้ามา ตอนแรกเนี่ยเรามีแก๊สไฮโดรเจนสังเกตว่าแก๊สไฮโดรเจนของเราเนี่ยมีอะตอมของไฮโดรเจนอยู่ทั้งหมด4อะตอม แก๊สออกซิเจนของเราก็มีออกซิเจนอยู่ด้วยกันทั้งหมด2อะตอม ถึงแม้ว่ามันจะมีการจัดเรียงในรูปแบบใหม่แต่ถ้าเรานับรวมๆแล้วไฮโดรเจนก็ยังคงมี4ออกซิเจนก็ยังคงมี2เหมือนเดิม นะครับดังนั้นเนี่ยปฏิกิริยาเคมีนะครับการสร้างและการทำลายพันธะเคมีในโมเลกุลของสารจึงเป็น ลักษณะ ของกระบวนการที่ทำให้เกิดการจัดเรียงตัวกันของอะตอมของธาตุแต่ละชนิดในรูปแบบใหม่ทำให้สารในโมเลกุลเดิมในตอนเริ่มต้นเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนรูปไปเป็นสารโมเลกุลชนิดใหม่ได้นั่นเอง นะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราเกิดปฏิกิริยาเคมีในสารชนิดใดๆเนี่ยเราอาจจะเขียนลักษณะเป็นภาพแบบนี้นะฮะแต่ลักษณะภาพแบบนี้เนี่ยเราสามารถเขียนในลักษณะข้อความนะครับเราสามารถเขียนในลักษณะข้อความในรูปแบบนี้ได้นะฮะ ข้อความในรูปแบบนี้เนี่ย เรามักจะเรียกลักษณะข้อความที่เป็นตัวแทนของรูปภาพในการเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี้ยว่าสมการเคมี นะฮะเราจะเรียกการเขียนข้อความแทนลักษณะรูปแบบของการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะฮะเราจะเรียกว่าสมการเคมีโดยสมการเคมีเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ล้อกับภาพจริงนะครับที่มันเกิดขึ้นในตัวปฏิกิริยาเคมีอย่างเช่นถ้าเราสังเกตเนี่ยในภาพด้านบนเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นนะครับว่า ถ้าเราไม่เขียนเป็นภาพนะครับสมการเคมีของเราก็จะออกมาในลักษณะ นี้นะฮะ 2 H2 H2 คือแก๊สไฮโดรเจน ตอนเริ่มต้นเนี่ยมีแก๊สไฮโดรเจน 2 ตัว นะครับ 2 ตัวในที่นี้คือ 2 โมเลกุล นะฮะ อันนี้ก็คือ 1 อันนี้ก็คือ 2 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเรามีไฮโดรเจน 2 โมเลกุล เรามีออกซิเจน 1 โมเลกุลนะครับที่เป็นแก๊ส เพราะฉะนั้นเนี่ย เรา ก็เขียนตามลักษณะของโมเลกุลของเขานะฮะ1โมเลกุลของแก๊สไฮโดรเจนประกอบไปด้วยอะตอมของแก๊สไฮโดรเจน 2 อะตอม ก็เลยเป็น H2 แล้วโมเลกุลของแก๊สไฮโดรเจนในการทำปฏิกิริยาเคมีนั้นก็มี 2 โมเลกุล ดังนั้นเราเลยเขียนเลข 2 เป็นตัวกำกับนำหน้า นะครับ ในขณะที่แก๊สออกซิเจนนะครับ1โมเลกุลประกอบด้วยอะตอมของออกซิเจน 2 อะตอม เนาะแล้วในปฏิกิริยาเคมีครั้งนี้เนี่ยก็มีออกซิเจนนะครับเข้าร่วมทำปฏิกิริยาเคมีเพียงแค่ โมเลกุลเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราก็เลยเขียนเป็น 1 O2 แต่เลข 1 โดยมาก ในอะไรก็แล้วแต่แม้แต่คณิตศาสตร์ก็ตามนะครับ เลข 1 เรามักจะไม่เขียน มันมีตัวเดียวก็คือตัวเดียวไม่ต้องเขียน นะครับ พอทำปฏิกิริยาเคมีกันเสร็จแล้วนะครับ จากรูปของโมเลกุลเนี่ยเราจะสังเกตว่าโมเลกุลนี้มี O 1 ตัวมี H 2 ตัวใช่ไหมนั่นก็คือตัว H2O นะครับ แต่จากสารที่เขามีมาให้ในตอนเริ่มต้นเนี่ยมี 2 แก๊สไฮโดรเจนกับ 1 แก๊สออกซิเจนเนี่ยทำให้ได้น้ำถึง 2 โมเลกุล นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเขียนสูตรเคมีได้ว่า H2O แต่ว่ามันเกิดขึ้น 2 โมเลกุลก็เลยเขียนเลข 2 กำกับนำหน้านั่นเอง นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยในปฏิกิริยาเคมีถ้าเราไม่เขียนเป็นรูปภาพ เราอาจจะเขียนในลักษณะของสมการเคมีเป็นข้อความในการบรรยายสิ่งที่เกิดขึ้นในปฏิกิริยาเคมีครั้งนั้นๆก็ได้ นะครับ สมการเคมีเนี่ยภาษาอังกฤษเราก็จะเรียกว่า chemical equation นะครับ ก็คือแปลตรงตัวไปเลย equation แปลว่าสมการนะครับ chemical ก็คือเคมี ซึ่งโดยมากนะครับ สมการเคมีส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่ส่วนใหญ่หรอกทุกสมการเคมีเลยนะครับ จะมีลูกศรนะครับเป็นตัวที่คอยแบ่งนะครับด้านซ้ายกับด้านขวาออกจากกันนะครับ อย่างเช่นกรณีด้านบนเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่ามันมีลูกศรคั่นแบบนี้นะครับ ส่วนด้านล่างจะมีลูกศรคั่นแบบนี้ ในสมการเคมีเราจะมีลูกศรคั่น2แบบนะครับ เอาแบบง่ายๆก่อนก็คือแบบด้านบน นะครับ แบบด้านบนเนี่ยนะครับจะเป็นลูกศรนะครับที่แสดงถึงทิศทางนะครับที่แสดงให้เห็นว่าปฏิกิริยาเคมีเนี่ยมีทิศทางในการเกิดปฏิกิริยาเคมีทิศทางเดียว นะครับ ทิศทางเดียวหมายความว่าย้อนกลับไม่ได้ นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย ด้านซ้ายของลูกศร นะครับ ด้านซ้ายของลูกศร ก็คือพวกนี้ สิ่งที่อยู่ด้านซ้ายของลูกศรเราจะเรียกว่าสารตั้งต้น นะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า reactants ส่วนด้านขวาของลูกศร นะครับ เราจะเรียกว่าผลิตภัณฑ์ ภาษาอังกฤษเราก็จะเรียกว่า products ดังนั้นแล้วเนี่ยลูกศรจะเป็นตัวบ่งบอกว่าสิ่งที่อยู่ตรงหางนะครับก็คือสารตั้งต้นมามีปฏิกิริยาเคมีกัน และสิ่งที่อยู่ด้านหัวลูกศรก็จะเป็นสารผลิตภัณฑ์ นะครับที่เกิดขึ้นหลังจากที่ปฏิกิริยาเคมีนั้นดำเนินไปจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เนาะส่วนอีกลักษณะหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือด้านล่างอันนี้คือลักษณะของลูกศรที่แสดง ลักษณะทิศทางในการเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ยนะครับก็คือ2ทิศทาง หมายความว่าปฏิกิริยาเคมีในลักษณะแบบนี้จะย้อนกลับได้ นะครับดังนั้นเราสามารถอ่านสมการเคมีได้ ทั้งจากซ้ายไปขวาแล้วก็จากขวาไปซ้าย นะครับ จากซ้ายไปขวาก็คือ3แก๊สไฮโดรเจนบวก1แก๊สไฮโดรเจน ก็จะได้ผลิตภัณฑ์เป็น NH3 นะครับก็คือตัวของแอมโมเนีย นะครับดังนั้นถ้าเราอ่านในลักษณะแบบนี้เนี่ยถือว่าเราดูลูกศรทิศนี้เป็นหลัก นะครับดังนั้นเนี่ยก้อนนี้คือสารตั้งต้นก้อนนี้คือผลิตภัณฑ์ นะฮะในทางกลับกันถ้าเราพิจารณาว่าตอนแรกเนี่ยเรามีแอมโมเนียเนาะ NH3 นะครับ แล้วเมื่อปล่อยให้เขาเกิดปฏิกิริยาเคมีไปเราจะได้ ออกมาเป็นแก๊สไฮโดรเจน3โมเลกุลและแก๊สไนโตรเจนอีก1โมเลกุล นะครับถ้าเราอ่านสมการเคมีแบบนี้แสดงว่าเรายึดลูกศรเส้นนี้เป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายึดลูกศรเส้นนี้เป็นหลักอันนี้จะกลายเป็นสารตั้งต้นและอันนี้จะกลายเป็นผลิตภัณฑ์ นะครับดังนั้นเนี่ยในปฏิกิริยาเคมีแบบย้อนกลับได้เราสามารถอ่านนะครับได้2แบบ แต่หลักการในการพิจารณาว่า อะไรคือสารตั้งต้นและอะไรคือผลิตภัณฑ์ยังคงเป็นหลักการเดิมนะครับโดยบริเวณจุดเริ่มต้นหรือว่าที่หางลูกศรเนี่ยจะเป็นสารตั้งต้นเสมอและที่ปลายอีกด้านหนึ่งที่เป็นหัวลูกศรนะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เสมอ นะครับ อ่ะทีนี้นะครับ ตัวของ ปฏิกิริยาเคมีในชีวิตจริงนะครับตัวอย่างที่เราน่าจะรู้จักกันนะครับก็คือปฏิกิริยาในการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับหรือว่า photosynthesis สำหรับปฏิกิริยาเคมีในการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยครับก็จะเกิดขึ้นในพืชที่มีสีเขียวนะครับแทบทุกชนิด นะฮะอย่างเช่นในภาพเนี่ยจะเป็น พืชชนิดหนึ่งนะครับที่มีชื่อสายพันธุ์นะครับเป็นชื่อสกุลนะมีชื่อสกุลว่าอีโรเดียนะครับอันนี้เนี่ยก็จะสามารถเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับที่จะ produce sugar ก็คือสร้างน้ำตาล นะครับโดยปฏิกิริยาเคมีในการสร้างน้ำตาลอันนี้คือชื่อปฏิกิริยาเคมีนะครับแบบรวมๆนะฮะซึ่งเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าปฏิกิริยาเคมีในการสร้างน้ำตาลในพืชที่มีสีเขียวเราเรียกว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในกระบวนการสร้างน้ำตาลนะครับซึ่งเป็นปฏิกิริยาเคมีที่เกิดในพืชในกลุ่มนี้จะเกิดลักษณะของปฏิกิริยาเคมีในการ rearranging ก็คือเปลี่ยนสลับที่นะครับสลับที่อะตอมของนะฮะอะตอมของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำนะฮะสลับที่อะตอมที่อยู่ในแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำ นะครับ หลังจากที่มีการสลับที่คาร์บอนไดออกไซด์และน้ำแล้วก็จะทำให้เกิดเป็นโมเลกุลของน้ำตาลเกิดขึ้นในตอนสุดท้ายนั่นเองแต่เงื่อนไขนะครับในการที่จะทำให้ปฏิกิริยาเคมีนี้ดำเนินไปได้อย่างสมบูรณ์จะต้องมีแสง เป็นตัวที่ช่วยให้พลังงาน นะครับทำให้พืชสามารถเอาพลังงานตรงนี้ไปสลับที่อะตอม นะครับของสารได้ดังนั้นพลังงานที่ได้รับจากแสงไปพลังงานเอาไปทำอะไร พลังงานก็เอาไปทำลายพันธะเคมี ทำลายเสร็จแยกกันออกเป็นชิ้นๆละ ก็ค่อยเอามาต่อใหม่ เหมือนเรามีตัวต่อเลโก้นะฮะหรือว่าตัวต่ออะไรสักอย่างหนึ่งแบบนั้นนะฮะสักหนึ่งตัว เราสามารถที่จะต่อหุ่นยนต์รูปแบบ A แต่ถ้าเรารื้อแล้วต่อในอีกวิธีหนึ่งที่เขาบอกมาในกล่องเราสามารถได้หุ่นยนต์รูปแบบ B ได้โดยใช้ชิ้นส่วนเลโก้กล่องเดิมของเรา นึกออกไหมดังนั้นเนี่ยทั้งหุ่นยนต์ A แล้วก็หุ่นยนต์ B ยังคงเป็นชิ้นส่วนเลโก้อันเดิมแต่เพียงแค่หน้าตามันเปลี่ยนไป เนาะอันนี้น่าจะเปรียบเทียบได้โอเคขึ้น นะฮะ ทีนี้เนี่ย นะครับถ้าเราพิจารณา นะครับลักษณะของ ปฏิกิริยาเคมี นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นโมเลกุลของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งปฏิกิริยาเคมีในการสังเคราะห์ด้วยแสงแบบสมบูรณ์เนี่ยจะใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ประมาณ6โมเลกุลนะครับ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์หน้าตาเดิมเป็นแบบนี้เนาะบวกน้ำนะครับก็ใช้6โมเลกุลเหมือนกัน นะครับก็จะทำให้ได้กลูโคสนะครับ1โมเลกุลใช้คาร์บอนไดออกไซด์6ใช้น้ำ6ถึงจะได้กลูโคส1เห็นป่ะงั้นถ้าคาร์บอนไดออกไซด์ไม่ถึง6น้ำไม่ถึง6เนี่ยเราจะได้ไม่ถึง1กลูโคสดังนั้นปฏิกิริยาเคมีก็จะเขียนไม่ได้ นะครับ ส่วนออกซิเจนเนี่ยที่เป็นผลิตภัณฑ์นะครับก็จะได้ออกมา6 O2 นะโดยออกซิเจนที่เป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยเราจะสังเกตได้จากการที่ เมื่อ พืชเกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ถ้ามันเกิดอยู่ มันจะต้องมี Product เป็นออกซิเจนเกิดขึ้น และอีโรเดียเป็นพืชที่เหมาะสมในการที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่าสมการนี้เป็นจริงได้ดีมาก เพราะว่าอีโรเดียเป็น fresh water plant ก็คือพืชที่อยู่ในน้ำจืด ดังนั้นเนี่ยถ้ามันเกิดการสังเคราะห์ด้วยแสงแล้วมีออกซิเจนเป็นผลิตภัณฑ์ แก๊สที่ออกมาออกมาทางใบ นะครับ แก๊สที่ออกมาออกมาทางใบ ก็จะสังเกตเห็นเป็นฟองอากาศที่ปุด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 ขึ้นแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่า แก๊สออกซิเจนเป็นผลิตภัณฑ์อีกอย่างหนึ่งที่ออกมานะครับ หลังจากที่มีกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเกิดขึ้น นะฮะถ้าเป็นพืชน้ำอย่างเช่นอีโรเดียในรูปเนี่ยคาร์บอนไดออกไซด์มาจากไหนก็อยู่ในน้ำนั่นแหละนะฮะแต่ส่วนใหญ่แล้วพืชบกนะครับพืชที่อยู่บนบกทั่วๆไปเนี่ยคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะได้จากการแลกเปลี่ยนแก๊สผ่านทางปากใบ นะเมื่ออ้าปากใบออกคาร์บอนไดออกไซด์เข้า ในขณะเดียวกันข้างในสะสมออกซิเจนที่เป็นผลิตภัณฑ์จากการสังเคราะห์ด้วยแสงไว้เต็มที่แล้วก็ออกไปทางปากใบเหมือนกันนั้นเปิดปากใบ1ทีได้ 2 อย่างพร้อมๆกันเลยคือคาร์บอนไดออกไซด์ก็เข้าออกซิเจนก็ออกไปนะครับแล้วน้ำได้มาจากไหนก็รากก็ดูดซึมน้ำขึ้นมานะครับแล้วก็นำน้ำจากตรงนั้นเนี่ยมาใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงต่อพอได้น้ำตาลน้ำตาลก็จะส่ง ไปให้กับส่วนต่างๆของพืชเนาะใช้งานเสร็จแล้วนะครับส่วนที่เหลือก็ส่งไปยังส่วนต่างๆของพืชที่ไม่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้เช่นราก เช่นลำต้นที่มีสีน้ำตาลเป็นต้น นะครับดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการเกิดปฏิกิริยาเคมี ในสิ่งมีชีวิตจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าก็ไม่ได้มีความหมายแตกต่างจากที่สอนไปเท่าไหร่เนาะก็จะเป็นกระบวนการที่เอาอะตอมในโมเลกุลของสารเนี่ยมา เรียงจัดเรียงใหม่นะครับเรียงใหม่แล้วทำให้เกิดเป็นโมเลกุลของสารชนิดใหม่ขึ้นโดยการจัดเรียงใหม่นั้นก็จะเกิดผ่านการสร้างหรือทำลายพันธะเคมีในโมเลกุลของสารนั่นเอง นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ปฏิกิริยาเคมี นะครับก็ควรจะทราบความหมายแล้วก็ลักษณะเนาะแล้วก็บอกให้ได้ว่าอะไรคืออะไรในปฏิกิริยาเคมีนะครับ